ปรินิพพานเฉพาะตน ผลแห่งการถอนความมั่นหมายในธรรมทั้งปวงโดยความหมายสี่สถาน ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงปฏิปทาอันสมควรแก่การเพิกถอนความมั่นหมายทั้งปวงแก่พวกเธอ พวกเธอจงฟังจงทำในใจให้ดีเราจะกล่าว ปฏิปทาอันสมควรแก่การเพิกถอนความมั่นหมายทั้งปวงเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ไม่มั่นหมายซึ่งจักขุ ไม่มั่นหมายในจักขุ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นจักขุ ไม่มั่นหมายจักขุว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งรูปทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในรูปทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นรูปทั้งหลาย ไม่มั่นหมายรูปทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งจักขุวิญญาณ ไม่มั่นหมายในจักขุวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นจักขุวิญญาณ ไม่มั่นหมายจักขุวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งจักขุสัมผัส ไม่มั่นหมายในจักขุสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นจักขุสัมผัส ไม่มั่นหมายจักขุสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามอันเป็นอทุกขมสุขก็ตาม ไม่มั่นหมายซึ่งโสตะ ไม่มั่นหมายในโสตะ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นโสตะ ไม่มั่นหมายโสตะว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเสียงทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในเสียงทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเสียงทั้งหลาย ไม่มั่นหมายเสียงทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งโสตวิญญาณ ไม่มั่นหมายในโสตวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นโสตวิญญาณ ไม่มั่นหมายโสตวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งโสตสัมผัส ไม่มั่นหมายในโสตสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นโสตสัมผัส ไม่มั่นหมายโสตสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเราซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากโสตสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามอันเป็นอทุกขมสุขก็ตาม ไม่มั่นหมายซึ่งคานะ ไม่มั่นหมายในคานะ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นคานะ ไม่มั่นหมายคานะว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งกลิ่นทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในกลิ่นทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นกลิ่นทั้งหลาย ไม่มั่นหมายกลิ่นทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งฆานวิญญาณ ไม่มั่นหมายในฆานวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นฆานวิญญาณ ไม่มั่นหมายฆานวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งฆานสัมผัส ไม่มั่นหมายในฆานสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นฆานสัมผัส ไม่มั่นหมายฆานสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากฆานสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม เป็นอทุกขมสุขก็ตาม ไม่มั่นหมายซึ่งชิวหา ไม่มั่นหมายในชิวหา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นชิวหา ไม่มั่นหมายชิวหาว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งรสทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในรสทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นรสทั้งหลาย ไม่มั่นหมายรสทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งชิวหาวิญญาณ ไม่มั่นหมายในชิวหาวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นชิวหาวิญญาณ ไม่มั่นหมายชิวหาวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งชิวหาสัมผัส ไม่มั่นหมายในชิวหาสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นชิวหาสัมผัส ไม่มั่นหมายชิวหาสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม อันเป็นอทุกขมสุขก็ตาม ไม่มั่นหมายซึ่งกายะ ไม่มั่นหมายในกายะ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นกายะ ไม่มั่นหมายกายะว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในโผฏฐัพพะทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นโผฏฐัพพะทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโผฏฐัพพะทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งกายวิญญาณ ไม่มั่นหมายในกายวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นกายวิญญาณ ไม่มั่นหมายกายวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งกายสัมผัส ไม่มั่นหมายในกายสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นกายสัมผัส ไม่มั่นหมายกายสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากกายสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม อันเป็นอทุกขมสุขก็ตาม ไม่มั่นหมายซึ่งมนะ ไม่มั่นหมายในมนะ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นมนะ ไม่มั่นหมายมนะว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งธรรมทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในธรรมทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นธรรมทั้งหลาย ไม่มั่นหมายธรรมทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งมโนวิญญาณ ไม่มั่นหมายในมโนวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นมโนวิญญาณ ไม่มั่นหมายมโนวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งมโนสัมผัส ไม่มั่นหมายในมโนสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นมโนสัมผัส ไม่มั่นหมายมโนสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากมโนสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม อันเป็นอทุกขมสุขก็ตาม ไม่มั่นหมายซึ่งสิ่งทั้งปวง ไม่มั่นหมายในสิ่งทั้งปวง ไม่มั่นหมายโดยความเป็นสิ่งทั้งปวง ไม่มั่นหมายสิ่งทั้งปวงว่าของเรา ภิกขุนั้นเมื่อไม่มั่นหมายอยู่อย่างนี้ ก็ไม่ถือมั่นสิ่งใดๆในโลก เมื่อไม่ถือมั่นก็ไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้งก็ปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย นี้แลคือปฏิปทาอันสมควรแก่การเพิกถอนความมั่นหมายทั้งปวงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ก็ภิกขุย่อมมั่นหมายซึ่งสิ่งใด มั่นหมายในสิ่งใด มั่นหมายโดยความเป็นสิ่งใด มั่นหมายสิ่งใดว่าของเรา สิ่งที่เขามั่นหมายนั้นย่อมเป็นโดยประการอื่นจากที่เขามั่นหมายนั้น สัตว์โลกผู้คล้องอยู่ในภพ เพลิดเพลินอยู่ในภพนั่นแหละ จักเป็นผู้มีความเป็นโดยประการอื่น ภิกขุทั้งหลาย ขันธ์ ธาตุ อายตนะ มีอยู่ มีประมาณเท่าใด ภิกขุย่อมไม่มั่นหมายแม้ซึ่งขันธ์ ธาตุ อายตนะนั้น ไม่มั่นหมายในขันธ์ ธาตุ อายตนะนั้น ไม่มั่นหมายแม้โดยความเป็นขันธ์ ธาตุ อายตนะนั้น ไม่มั่นหมายขันธ์ ธาตุ อายตนะนั้นว่าของเรา ภิกขุนั้นเมื่อไม่มั่นหมายอยู่อย่างนี้ ก็ไม่ถือมั่นสิ่งใดๆในโลก เมื่อไม่ถือมั่นก็ไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้งก็ปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย นี้แลคือปฏิปทาเป็นเครื่องสะดวกแก่การเพิกถอนความมั่นหมายทั้งปวงนั้น